สนับสนุนข่าวโดย ร้านอาหารนางนวลสาขา1 Walking Street พิเศษช่วงโควิด -19 ลด 25% ให้ทุกโต๊ะ The Stone House ผับมนุษย์หินที่ใหญ่ที่สุดใน Walking Street กับโปรโมชั่นสุดว้าว ที่คุณจะต้องประทับใจทุกค่ำคืน บาร์บีคิว 24 กับหลากหลายเมนูความอร่อย ทั้งกะบับหมู กะบับไก่ กะบับชีส และกะบับสไตล์อีสานสุดแซ่บ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้ววันนี้ และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 16 กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กองทัพเรือ โดยกองเรือยุทธการ ได้ทำการเคลื่อนย้ายเรือตรวจการใกล้ฝั่ง หมายเลข 91 หรือเรือต.91 ซึ่งเคยประจำการในกองเรือยามฝั่ง กองเรือยุทธการ และได้ปลดประจำการไปเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2562 ก่อนจะถูกนำไปทาสีใหม่ให้สวยงาม และนำขึ้นจากท้องทะเล มายังแท่นรองรับ ริมชายหาด หน้าสโมสรสัญญาบัตร กองเรือยุทธการ อ่าวดงตาล อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยใช้เส้นทางถนนสุขุมวิท อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เพื่อจัดสร้างเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ เรือตรวจการ 91 เพื่อให้ลูกหลาน ประชาชน และนักท่องเที่ยว ได้ชมอดีตเรือตรวจการหมายเลข 91 ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ในการพระราชทานทั้งพระราชดำริ และพระบรมราชวินิจฉัย เกี่ยวกับการต่อเรือ เพื่อการพึ่งพาตนเองของกองทัพเรือ เป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อกองทัพเรือ หลังได้อำลาการปฏิบัติงานลงอย่างสมเกียรติ ให้คงเป็นที่จารึก จดจำ แด่เหล่านักรบแห่งราชนาวีไทยตลอดไป สำหรับเรือตรวจการใกล้ฝั่ง ชุดเรือตรวจการ 91 เป็นเรือที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ในการพระราชทานพระราชดำริ และพระบรมราชวินิจฉัย เกี่ยวกับการต่อเรือเพื่อการพึ่งพาตนเองของกองทัพเรือ นับตั้งแต่การสร้างเรือตรวจการใกล้ฝั่ง ชุดเรือตรวจการ 91 ถึงเรือตรวจการ 99 จำนวน 9 ลำ ระหว่างปี พ.ศ. 2510 ถึง 2530 อันเป็นการดำเนินโครงการของกองทัพเรือ ตามพระราชดำริของพระองค์ โดยเรือตรวจการ 91 ได้ขึ้นประจำการครั้งแรกเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2511 และครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2535 รวมระยะเวลาประจำการ 52 ปี หลังกองทัพเรือได้เสนอกระทรวงกลาโหม เพื่อขออนุมัติปลดระวาง เนื่องจากใช้ราชการมานาน สภาพโดยทั่วไปเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน ไม่คุ้มค่าในการซ่อมบำรุง และมีความเสี่ยงในการใช้ปฏิบัติราชการ โดยตัวเรือถูกสร้างโดยกรมอู่ทหารเรือ เป็นการพึ่งพาตนเองของกองทัพเรือ โดยตลอดระยะเวลาที่เรือได้เข้าปฏิบัติราชการ ได้สร้างผลงานและชื่อเสียงให้แก่กองทัพเรือ เช่น การถวายความปลอดภัยทางทะเลให้แก่พระบรมวงศานุวงศ์ การปกป้องอธิปไตยของชาติทางทะเล การรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล การช่วยเหลือผู้ประสบภัย และการมีส่วนร่วมกับประชาชนในการพัฒนาชุมชนพื้นที่ชายฝั่งทะเล สำหรับโครงการอุทยานประวัติศาสตร์เรือของพ่อ เรือตรวจการ 91 จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สืบสานพระราชปณิธาน ในการต่อเรือของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ในการพระราชทานทั้งพระราชดำริ และพระบรมราชวินิจฉัย เกี่ยวกับการต่อเรือ เพื่อพึ่งพาตนเองจนมาถึงปัจจุบัน และเป็นแหล่งการเรียนรู้อันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และนับว่าเรือตรวจการเรือชุด 91 มีความสำคัญยิ่งในการดำรงไว้ ซึ่งศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของกองเรือยุทธการและกองทัพเรือ เราชาวทหารเรือจะขอจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์แห่งราชนาวี และจดจำไว้ในใจตราบนานเท่านาน